โอเคครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก Clash of Clans เถื่อนนะครับโอ้เชี่ยนะครับ ที่เห็นอยู่ก็คือเป็นเถื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแจกไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับใครที่เล่น Clash of Clans นะครับ โอเคแค่นี้นะครับส่วนใครที่เล่น Clash of Clans นะครับ ก็สามารถโหลดกันได้เลยนะครับ เช่นผมกำลังจะโหลดนะครับ ดู นี่ครับ ผมก็กำลังจะโหลดเหมือนกันนะครับ ก็รอกดเข้าไปในลิงก์ครับ รอประมาณ5 วินาทีนะครับ แล้วก็กดข้ามครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นอะไรไม่รู้แล้วก็กดตัวสีฟ้าๆนะครับ มันก็จะให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เรารับชมและรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมไลค์และ subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ